สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่านะจ๊ะขอกราบสบายดี FC เบิร์สุขุสุขคนเด้อจ้ะ ขอให้ท่านอยู่ดีไม่แห้งเด้อเลิกงานเลิกการแล้วบ่จ้ะยามแรงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันบรรยากาศยาม4 โมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง4 โมงแลงเนาะจ้ะว่าสิลงไปพุ่นแหละลงไปใต้เนาะจ้ะสิลงไปเฮือนสวัสดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวัสดเพิ่นบ่อยู่ดอกเนาะจ้ะสิลงไปหาแม่ป้าเพิ่นนั่นแหละเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับ FC กะ วันเสาร์เด้อสวัสดเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะปะเฮาลงใต้นำกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องลงไปหลิ้นนำแม่ป้าเนาะจ้ะ วันนี้สาวแตงก็บ่ได้ออกไปหดสวนหดแล้วแหละเช้านี้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ไปเนาะจ้ะไปนำกันเลยจ้ะอีแม่สาวแตงเราหนาวพ่อแม่พี่น้องจังได๋อากาศเย็นนะแม่เฮ็ดหยังแม่
ดังไทยสบายดี
เราหนาวอาบน้ำเรียบร้อยได้อีแม่ยังแต่สาวแตงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อาบเรียบร้อยแล้วอาบตะเวนพูนะ
หนาวได้พ่อแม่พี่น้องจังหน่อยก็ลมออกเลยเนาะแม่ มันนี่ก็ลมวีวีอยู่จังหน่อยค่ำจังหน่อยนี่แห้งหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่ดังไผแต่เว้นนั่นเราอาบน้ำ เรียบร้อยปะ สาวแตงก็สิย่างลงเฮือนสวัสดพ่อแม่พี่น้องปะย่างลงเฮือนสวัสดพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ย่าง แต่สวัสดเพิ่นบ่อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่นะย่างเฮาะนี่ ลมวีวีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ำจังหน่อยนี่กะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่านี่อาบน้ำจนสิบ่ได้เนาะจ้ะหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมวีวีอยู่ อันนี้ห้าก็4 โมงเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่หนาวปานใดเนาะ <laughs> ไปลิ้นน้ำแม่ป้าเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่ได้ออกไปหดชวนหดแล้วแหละแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องบ่ได้หดเนาะจ้ะ นี่เนาะ <laughs> 4 โมงเขาก็ไหลงัวมาได้พ่อแม่พี่น้องเลย ย่างมาเฮือนสวัสดเนาะแม่ป้าสาวแตงนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่สวัสดเพิ่นบ่อยู่เด้อจ้า สวัสดเพิ่นบ่อยู่เนาะ ขึ้นไปหาแม่ป้าตั้งเทิงพุ่นละ
สบายดี
สาวน้อมมาแต่โรงเรียนเนาะ ขึ้นไปหาเพิ่นตั้งเทิงพุ่นละ จักเราเฮ็ดหยังอยู่เนาะ แม่สวัสดก็ได้แม่ป้านั่นแหละเนาะ สวัสดเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เซโนเด้อจ้าผู้บ่าว FC ฝั่งไทยที่ถามหาเพิ่นวานนี่เนาะ มื้อวันอาทิตย์เพิ่นละเพิ่นจังสิมาเนาะจ้า <laughs> เฮ็ดหยังอยู่
สบายดี พี่น้อง
นี่ก็แม่ป้าสาวแตงหั่นแหละแม่สวัสดเนาะสวัสดเพิ่นบ่อยู่เนาะจ้า
ยี่ห่อข้าวต้ม
คิดฮอดเพิ่นก็วันอาทิตย์เด้อจ้า FC ฝั่งไทยเอ้ยวันอาทิตย์สาวแตงสิมาหาสวัสดแม่พี่น้อง
สิห่อข้าวต้ม
สาวแตงก็สิมาห่อข้าวต้มซอยแม่ป้าหั่นแหละเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องห่อข้าวต้มกับข้าวเนาะสาวแตงให้เบ เนาะข้าวใหม่เนาะจ้ะ ที่แม่ป้าสแตงห่อกระต้มนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ข้าวใหม่
งามงามได้พี่น้องเอ้ยผู้
กล้วยก็ขาดพอดี กล้
พอ
วยจากสวนเนาะพ่อแม่พี่น้องมาห่อกระต้มเนาะมาเนี่ยเนาะ
<laughs>
แม่ป้าสแตงเป็นห่อกระต้มพอดีสวัสดบ่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
สำหรับ FC คิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็ได้เนาะวันเสาร์ยามแมลงเพิ่นก็มาเนาะจ้ะ ห่อกระต้มเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยเนาะ
ขึ้นฮอดเหตุเพียงชาววัด
มาห่อ <laughs>
<laughs> ลิ้นน้ำชาววัดเด้อ
มาห่อนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ชาววัดไปเห็นงานแม่อยู่ผู้เดียว
วันเสาร์ยามแมลงเพิ่นก็มาเนาะจ้ะ อยู่แต่อีแม่เพิ่นเนาะมาห่อกระต้มนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้สแตงมาไว้เนาะมื้อนี้เนาะกล้วยจากสวนพ่อแม่พี่น้องกล้วยบ่ได้ซื้อเนาะจ้ะสแตงก็ตัดสามเครือเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะกล้วยเนาะจ้ะ
เลยคิดได้เลย
กล้วยสุกหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาห่อข้าวต้มนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดข้าวต้มตัดกินบ่ ห่อข้าวต้มยามแมลงแมลง4 โมงเนาะจ้ะ น้ำแรงๆนั่นแหละ
มื้ออื่นนี่ขายประตูเหล้าพี่แม่พี่น้อง เดือน3ออกมา3ค่ำ ขายประตูเหล้า
เอิ้นบุญบ่ได้ใด
เอ้บุญเดือน3ออกมา3ค่ำ
ห่อข้าวต้มใส่บุญเดือน3พ่อแม่พี่น้องออกใหม่3ค่ำเนาะจ้ะมื้ออื่น บุญไข่พักกระตูเหล้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่พังไทยสแตงบ่รู้ว่ามีหรือบ่เนาะจ้ะ มันมีแต่พังลาวนี่แหละบ่ ห่อข้าวใหม่พ่อแม่พี่น้อง ขาวจุนพูนเนาะจ้ะ ใบตองบ่ทันเหี่ยวปานใด
บ่ต้อง หยก
เนาะทันหยุบปานใดเนาะ
กล้วยก็ใส่ใหญ่
<laughs> ผ่าอีกบ่
เป็นช่วง
กล้วยอะไร ห่อของเฮา
ของอัน กล้วยมันทันชุกมันทันได้เละ
ชมได้เลยนะค่ะ
เด้มันอยู่ในเฮือน
อ๋อบ่ได้ลายบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อจัก10โคมเลย เอาไปให้ลุงเขา
เด้อห่อกระต้มเด้อท่านผู้ชมเอ้ยห่อกระต้มกับ อันนี้ห่อกระต้มมื้ออื่นเด็ดชามออกมาชามคำท่านผู้ชมเอ้ย
เฮ็ดบุญนะแม่
เฮ็ดบุญบุญจกคัดเทามื้ออื่นนี่ไขประตูเหล้า
แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บก็กินแน่
ไม่ใช่อีหลิง
ได้ยังไง
อ๋อ ในอ๋อเห็นว้าวมันว่าอะไรเนาะ ยายมี
พ่อแม่พี่น้องแม่ป้ากับสแตงก็ห่อข้าวต้มแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ้ะสแตงก็สิใส่หม้อต้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักได้ นี่หม้อก็ได้พ่อแม่พี่น้อง สิใส่หม้อเนาะจ้ะ นับก่อนเด้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 14ห่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง14โคมเนาะจ้ะ มันก็สิต้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไผ่กระดังแล้วเนาะจ้ะ ก็เลือมากล้วยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แตงก็สิตักน้ำใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตักใส่จน ท่วมข้าวต้มหมดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำ ไผ่กระดังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไผ่กระดังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหม้อข้าวต้มสแตงก็สิต้มเนาะจ้ะ ต้มข้าวต้มผู้แม่ป้าลงตารางเนาะจ้ะแม่ สิเอาผ้าหม้อปิดนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พอหม้อปิดเนาะจ้ะ เฮาก็สิต้มถิ่มไว้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งมาเบิ่งแล้วมากินนำกัน พ่อแม่พี่น้อง ข้าวต้มที่สาวแตงต้มก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ถ่ายใกล้ๆ เนาะจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เผื่อข้าวต้มสิสุกค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวต้มเนาะ สาวแตงสิซีมนี่เนาะจ้ะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันเด้อ หอมๆ พ่อแม่พี่น้อง
เด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวต้มนำกัน
ยืนกินเพราะว่าไฟมันบ่แจ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เผื่อสิสุกก็ค่ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อจ้ะ
ต้มบ่สุก
สุกบ่น่ะ
บ่สุกไปเนี่ย
เออ
แข็ง
ครับ กล้วยหวานๆ พ่อแม่พี่น้อง คลุกใหม่ๆ ฮ้อนๆ นะพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใด ข้าวต้มก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินไปสองโคมเนาะจ้ะ สองมัดเลยสาวแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้สาวแตงแหน่เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่เข้ามารับชมติดตามก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สบายดี
สาวน้อมเนาะจ้า